สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาดึกครับ4พฤศจิกายน 2564 วันนี้จะมาสรุปข่าวชาวนาครับวันนี้มีอะไรนะครับ สรุปเรื่องวันที่4มีอะไรแล้วก็ พรุ่งนี้วันที่5พฤศจิกายนจะมีอะไรครับ วันที่4พฤศจิกายนนะครับ อธิบดีกรมการค้าภายในนะครับกระทรวงพาณิชย์ ก็เสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ครับ ให้ที่ประชุมครม.รับทราบผลการประชุมหารือกันระหว่างกระทรวงพาณิชย์ นะครับแล้วก็ สำนักงบประมาณกระทรวงการคลังธกส.นะครับ แล้วก็สำนักนายกรัฐมนตรีประมาณนี้เขาได้ประชุมกัน หารือเกี่ยวกับการดำเนินงานโครงการประกันรายได้ข้าวหารือกันเกี่ยวกับต้นทุนของธนาคารธกส.ในการจ่ายเงิน ประกันรายได้ข้าวให้กับพี่น้องชาวนา เพราะเงินโครงการนี้เขาจะใช้เงินธกส.จ่ายไปก่อนเสร็จแล้วรัฐบาลจะต้องจ่ายเงินงบประมาณมาคืนธกส.พร้อมดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นในการประชุมรายละเอียดกันเขาประชุมกันแล้วตั้งแต่วันที่26พอประชุมกันแล้วตั้งแต่วันที่26เขาก็เสนอเรื่องนี้ให้ที่ประชุมครม.รับทราบในวันที่4พฤศจิกายนเมื่อครม.รับทราบแล้วนะครับธกส.จึงจะจ่ายเงินได้ ก็เป็นอันว่าเรื่องนี้ผ่านขั้นตอนครม.รับทราบแล้วในวันที่4พฤศจิกายนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโดยกรมการ ค้าภายใน เมื่อกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวดที่1แล้วนะครับ ก็3วันทำการนับจากวันกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวดที่1ธกส.ก็จะจ่ายได้ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่4พฤศจิกายนนะครับในขณะที่ค่าเกี่ยวข้าวไร่ละพันนะครับไม่มีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.นะครับวันนี้ค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวยังไม่มีการเสนอเข้าที่ประชุมครม.พี่น้องก็ต้องรอต่อไปครับตราบใดที่ยัง ไม่ได้เสนอเข้าที่ประชุมครม.ครม.ยังไม่ได้อนุมัติก็ยังไม่มีวันจ่ายก็ต้องรอต่อไปนี่คือเรื่องที่มีในวันที่4พฤศจิกายนนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวงวดหนึ่งก็มีข่าวทางสื่อเว็บไซต์ออกข่าวว่านายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยทวงถามอธิบดีกรม การค้าภายในว่าจะจ่ายงวดหนึ่งได้วันที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นข่าวทางสื่อนะครับแล้วก็ นายกสมาคมชาวนาไทยก็ เปิดเผยกับสื่อเว็บไซต์ว่าได้รับการ ตอบรับจากอธิบดีกรมการข้าวว่ารับปากจะนัดธกส.โอนไม่เกินวันที่9พฤศจิกายนนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทางสื่อนะครับ แต่ว่าอันนั้นข่าวทางสื่อ ทีนี้ช่องของเราช่องตองพรคมก็วิเคราะห์ให้ว่า ถ้าข่าวทางสื่อนั้นจะแม่นแม่นก็คือหมายความว่างวดหนึ่งสามารถจ่ายไม่เกิน9พฤศจิกายนนั้นต้องโอนนั้น ข่าวอย่างเป็นทางการเราต้องเห็นตัวนี้ก่อนครับจึงจะถือว่าเป็นทางการเห็นประกาศราคาเกณฑ์กลางเองงวดหนึ่ง อย่างเป็นทางการก่อน งวดหนึ่งประกาศออกมาแล้วก็ดูแต่ละข้าว ราคาอ้างอิงเท่าไหร่แล้วก็จ่ายส่วนต่างตันละเท่าไหร่ซึ่งข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยออกมาทางสื่อแล้วเพราะ เพจกรมการข้าวเขาเปิดเผยเองตั้งแต่วันที่30ตุลาว่าคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้เห็นชอบตามนี้แล้วเหลือแต่การประกาศ นะครับซึ่งจะจ่ายวันที่9ได้ต้องประกาศวันที่4นะครับต้องประกาศวันที่4ซึ่งวันที่4วันนี้ทั้งวันเรา ก็ติดตามข่าวนี้ทั้งวันยังไม่เห็นทางเพจของรัฐบาลยังไม่เห็นทางเพจของทางราชการนะครับ ก็เพราะนั้น ข่าวก็คือข่าวนะครับส่วนข่าวอย่างเป็นทางการเราจะเล่าให้ฟังอีกว่ามันเป็นอย่างไรเพราะว่าเราต้องเห็นข้อมูลจริงจากเพจของทางราชการเราจึงจะนำมาเล่าครับเพราะนั้นข่าวทั้งหมดก็คือข่าว นะครับ แต่ข่าวอย่างเป็นทางการเราจะชี้แจงอีกครั้งว่า ประกาศแล้ว ลงนามแล้ววันที่เท่าไหร่แล้วก็ลงนามแล้ววันที่เท่าไหร่นั้น หลังประกาศเกณฑ์กลางอิงสามารถทำการนั้นจะผูกพันไปยังธกส.ว่าต้องจ่ายตามหลักเกณฑ์นี้เดี๋ยว จะติดตามข้อมูลนี้มาเล่าให้ฟังครับว่าเป็นทางการนั้นประกาศหรือยังนะครับ เอาละครับตอนนี้ขนาดดึกขนาดนี้ทางเพจรัฐบาลยังไม่เห็นนะครับเพจของทางราชการยังไม่เห็นตัวประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตัวจริงของงวดหนึ่งนะครับเอาละครับนี่ก็คือสรุปเรื่องวันนี้วันที่4พฤศจิกายน64ครับส่วนวันพรุ่งนี้ครับ5พฤศจิกายนจะมีอะไรเกี่ยวกับชาวนาครับ1ครับคาดว่าจะเห็นตัวประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดหนึ่งอย่างเป็นทางการ นะ ก็จะเอามาเผยแพร่ให้กับพี่น้องทางบ้านได้ดูว่า ที่ตัวเลขที่ปรากฏทางสื่อแล้ว ราคาอ้างอิงงวดหนึ่งเป็นเท่านั้นเท่านี้จะจ่ายส่วนต่างเข้านั่นเข้านี่ตันละกี่พันอะไรนั่น นั่นคือตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการส่วนตัวเลขอย่างเป็นทางการนั้นก็คือประกาศและลงนามโดยอธิบดีกรมการค้าภายในจะเป็นอย่างไรและวันที่ ลงวันที่เท่าไหร่ผูกพันไปถึงธกส.จะโอนภายในไม่เกิน3วันทำการอย่างไรวันที่เท่าไหร่กันแน่เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะเห็นประกาศตัวจริงนะครับนี่คือสิ่งที่คาดว่าจะมีอะไรในวันพรุ่งนี้ก็คือ5พฤศจิกายน64นะครับน่าจะเห็นเรื่องที่1นะครับ ส่วนเรื่องที่2นะครับตามข่าวจะมีการประชุมกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงเพื่อคำนวณส่วนต่างจ่ายเกษตรกร งวด2งวด3งวด4นะครับชาวนาก็รอฟังราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและส่วนต่างว่าจะได้เงินมากขนาดไหนจะได้เงินมากเหมือนงวดหนึ่งไหม เราก็ต้องยอมรับนะครับว่า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ปรากฏทางสื่อแล้วและ ส่วนต่างแต่ละข้าวที่ได้ถือว่ามากครับได้มาก ถือว่าได้มากรัฐบาลจ่ายมากทีเดียวนะครับงวดหนึ่งนี่ นะครับจ่ายมากทีนี้ พรุ่งนี้5 พฤศจิกายนเนี่ยจะกำหนดราคาเกณฑ์กลางอีกงวด2งวด3งวด4เพื่อจะกำหนดส่วนต่างว่า แต่ละข้าวจะได้ส่วนต่างตันละกี่บาท เราก็มาลุ้นกันอีกว่า ชาวนางวด2งวด3งวด4นี่จะได้มากเหมือนงวดที่1ไหมส่วนต่าง งวด2ก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว15ถึง21ตุลา64นะครับ15ถึง21ตุลา64จะจัดอยู่ในงวด2งวด3 22ถึง28ตุลา64ครับ22ถึง28ตุลา64แล้วก็งวด4 29ตุลาถึง4พฤศจิกายนนะครับนี่แหละครับชาวนาที่อยู่ใน3งวดดังกล่าวนี้ก็คืองวด2งวด3งวด4จะได้เงินมากมายเหมือนเกษตรกรชาวนางวด1ไหมลองมาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ครับ ก็ไม่แน่อาจจะประชุมแล้วประกาศเลยก็ได้ถ้าประกาศเลยเราก็จะได้เห็นตัวเลขครับแต่ถ้ายังไม่ประกาศเราก็ต้องรอดูตัวเลขต่อไปนี่แหละครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพรุ่งนี้มาคอยติดตามกันความคืบหน้าในการจ่ายเงินเกษตรกรชาวนาประกันรายได้งวดหนึ่งจะเป็นอย่างไรจะจ่ายไม่เกินวันที่9จริงหรือไม่อย่างไรพรุ่งนี้จะมีตัวเลขจะมีข้อมูลที่ชัดเจน นะครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน